ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมภูนะครับในเกม My Hero Academia The Strongest Hero นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาส่องตัวใหม่นะครับ เป็นวิลเลินที่ชื่อว่าชิการากิโทมุระ ความจริงมันก็ไม่ใหม่หรอก มันแค่วนกลับมาขายใหม่เฉยๆเรามาดูกันก่อน สกิลอันนี้เป็นสกิล passive ก็คือมันจะทำให้กดปุ๊บ มันจะทำให้ชิการากิมันเก็บหลอดที่มันอยู่แถวๆเนี้ยได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมี stack พิเศษของมันก็คือ ที่มันเขียนว่า D care เนี่ยถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ มันจะสร้าง damage 10%ทุกๆ 2 วิ และ 1 stack อ่ะมันจะอยู่ได้แค่ 10 วินาที สามารถทับซ้อนสูงสุดได้ทั้งหมด 10 ครั้ง 10 อันนั่นแหละ อันนี้สกิล Q นะครับ มันชิการากิอ่ะมันจะพุ่งไปข้างหน้า สร้างความเสียหาย 190% บวกกับ 1,780 หน่วย cooldown 10 วินาที แต่ว่าถ้ามันใช้กดสกิลตีธรรมดาค้างไว้หรือกดสกิล E ก็คือสกิลนี้นะครับ มันจะสามารถกลับมา มันจะขึ้นมาเป็นแบบ stack พิเศษอะคือแต่ว่าอันเนี้ยมันจะสร้างความเสียหายแค่ 160%ของพลังโจมตีบวก 1,500 หน่วยนะครับ มันก็จะ damage ลดลงหน่อย แต่ว่ามันก็ใช้ได้เพิ่มขึ้นมา อันนี้เป็น Q ของหลอดเต็มแล้วอะชิการากิอะมันจะสั่งให้โนมุน่ะพุ่งใส่เป้าหมายจากด้านหลัง แล้วมันก็จะดันมาด้วย มันจะโจมตีทั้งหมด 5 ครั้ง ความเสียหายรวมก็คือ 430% บวก เอ้ย ไม่มีบวกสิ 430% แล้วก็อันนี้ cooldown 5 วินะครับ แต่ว่าถ้าโจมตีโดนอ่ะ มันจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นแบบชิการากิจะเคลื่อนย้ายไปยังเป้าหมาย แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มอีก 440% บวกกับ 4,020 หน่วย แล้วก็จะสร้าง stack Decay เนี่ย stack เอาง่ายๆคือ stack เสื่อมสลายอ่ะของอัตลักษณ์มันอ่ะ ไว้ 2 อัน อันนี้เป็นสกิล W ผมเรียกตามอันนี้เลย มันง่ายดี ชิการากิจะ teleport ไปข้างหลัง สร้างความเสียหาย 180% บวก 1,685 ใส่เป้าหมายที่อยู่รอบๆ cooldown 14 วินาที อันนี้ก็เป็นไอ้ W แบบสั่งแบบพิเศษ ก็คือมันจะสั่งโนมุโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหาย 220% เมื่อโนมุโจมตีโดน ชิการากิจะใช้ skill ได้อีกครั้ง เพื่อเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายสร้าง 100 สร้างความเสียหาย 130% บวก 1,930 damage แล้วก็จะทิ้งไว้หนึ่ง stack ติก stack เสื่อมสลาย โอ้ยลิ้นพัน แล้วก็หลังจากนั้นชิการากิมันก็จะแบบจับเหมือนกับจับลงมาแล้วก็ทุ่มลงมาก็เป็นสร้าง damage เพิ่มอีก 180% บวก 965 damage โอ้ยรู้สึกว่าช่วงนี้เสียงแปลกๆ ไม่ค่อยสบายนะครับ ต้องขอโทษด้วย อันนี้เป็น skill E นะครับ ชิการากิจะจับเป้าหมายแล้วก็ขว้างเป้าหมายออกไป สร้างความเสียหาย 280% บวกกับ 2,620 หน่วย อันนี้จะเป็นของโนมุนะครับ ชิรากิจะสั่งให้โนมุทุบเป้าหมาย สร้างความเสียหาย 200% cooldown 4 วินาที และเมื่อโนมุโจมตีโดน ชิรากิจะใช้ทักษะนี้เพื่อเคลื่อนย้ายไปยังเป้าหมาย คว้าและโยนเป้าหมาย สร้างความเสียหาย 240% บวก 2,250 หน่วย แล้วก็ทิ้ง stack ไว้1 stack นี่เป็น ulti ก็ไม่มีอะไรมาก สร้างความเสียหาย 1,090% ของพลังโจมตีบวก 100,000 เอ้ย 10,175 หน่วย ใส่เป้าหมายรอบๆ อันนี้มันเป็นสายเทคนิคนะครับ skill มันก็ประมาณนี้ งั้นเราไปดู gameplay กันเลย มาเอามาเลย อันนี้จะเป็นของด่าน2นะ เพราะว่า เอามาดู skill นี้ก่อน ปุ๊บ มันจะจับปุ๊บ มันจะทุ่มไป อันนี้ก็จะใช้ได้อีกทีหนึ่งนี่ อันนี้ก็จะเป็นงานพุ่งปุ๊บลงมา สร้าง damage รอบๆ นี่เป็นงานพุ่งปุ๊บ มันพุ่งคล้ายๆกับของคิริชิมะละนี่เป็นการโจมตีพิเศษนี่แล้วก็มาปุ๊บ โนมุมาละ ทีนี้นี่เป็นการกระแทก อ้าว มันตายก่อน จบละ นี่ เอ้า ผลักลอย แต่ว่ามันแบบจำสถานะ นี่ อ้าว จบละ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอันนึงแล้วกัน เพราะว่า ไออันนั้นไม่รู้เป็นไร ไอ บาคุโกมันแบบ มันไม่ลอย มันกันซีซีหรือเปล่าไม่แน่ใจดูนะ เนี่ยมันไม่ลอย มันไม่โดนขว้าง ผมก็เลยแบบงง ทุก skill มันก็จะทำให้เก็บ stack เหมือนกัน เก็บไปก่อน โอ้ย โอ้ยเวนเอ้ย แท็กไปก่อนนะทุกคน ทำไม โอ้ยใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว เก็บขวดก่อน มาละโนมูมาละนี่ก็ พักไป ปึ๊บปึ๊บนี่บีบคอ นี่ปึ๊บ ประมาณนี้ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันไม่รู้สึกว่าเหมือนมันจะแบบกันซีซีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เพราะรู้สึกว่าไอ้ skill นี้มันก็ขว้างไม่ได้สักที บางทีก็โดนมันขัด มาแค่นี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับชิการากิเนี่ยมันจะเป็นเนี้ย ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ นี่มันตีธรรมดากดผิด ปึ๊บแล้วก็ปึ้งเนี่ย ก็จะเป็นการโดดมาปึ๊บเนี่ยมันก็จะลอย แล้วก็ขว้าง แต่ว่าบาคุโคมันไม่ติดสถานะ อันนี้ก็ ปกติ อันนี้ปุ๊บโดดมาโดดยิงโดดปกติปุ๊บควายลงมา อันนี้ก็เป็น skill สำหรับ combo มันนี่ ดันมาปุ๊บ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  แล้วก็บีบคอ บีบคอหรือบีบหน้าก็ไม่รู้ ประมาณนี้ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิป อะไรอีกก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสวัสดีครับผม